ฮัลโหล สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำอะไรสบายๆวาดรูปชิวๆนะครับผมก็คือวันเนี้ยผมจะมาวาดน้องชิโนโกะกันนะครับผม ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักหรืออาจจะไม่รู้จักน้องชิโนโกะกันนะครับ แบบ ปี้ปี้ชิโนโกะนี่มาจากอนิเมะเรื่องไหนหรอพี่อะไรเงี้ย แต่สำหรับคนที่ติดตามช่องผมมาเป็นเวลานานพอสมควรแล้วเนี่ย น่าจะรู้จักน้องคนนี้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม น้องชิโนโกะเนี่ยเป็นตัวละครที่ปรากฏมาในช่อง RyuJou ครั้งแรกในคลิป ความน่ากลัวของฝนตกและไฟดับนะครับผม ถ้าใครไม่เคยดูเนี่ยก็อย่าลืมไปย้อนดูกันนะครับผมคลิปตั้งแต่ปีที่แล้วและอืมจะได้รู้ว่าน้องชิโนโกะเนี่ยเขามาได้ยังไง ในตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้ออกแบบอะไรตัวน้องมากเลยนะ คือจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยแค่อยากได้แบบคอนเซปต์เป็นการแบบสีขาวๆแค่นั้นเองอะ แบบตอนวันปล่อยคลิปไอ้ความน่ากลัวของฝนตกและไฟดับเนี่ย คือผมยังคิดชื่อน้องเขาไม่ออกเลยอะ จริงๆ และตอนนั้นเนี่ยผมก็เลยโพสต์ถามในช่องว่า จะให้น้องคนนี้ชื่อว่าอะไรดี แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะแยะเลยนะครับผม ผมก็นั่งไล่อ่านเลยว่า เออ ชื่อไหนมันดูเข้านะ ชื่อไหนมันดูเข้าอะไรเงี้ย แล้วก็มาเจอคนคนหนึ่งที่คอมเมนต์ว่า น้องน่าจะชื่อคำว่าชิโร่นะ เพราะว่าชิโร่เนี่ยมันแปลว่าสีขาวในภาษาญี่ปุ่น ผมก็เออ จริง คอนเซปต์มันดูตรงกับตัวละครเรานะ ผมก็เลยนำคำว่าชิโร่เนี่ยมาแปลงๆอะไรนิดหน่อยอะ จนได้จนได้ชื่อชิโนโกะเนี่ยแหละที่ผมนำมาใช้ในการตั้งชื่อน้องคนนี้แหละ เรามาอธิบายตัวละครนี้คร่าวๆก่อนละกัน ส่วนใหญ่เนี่ยตัวละครที่ผมออกแบบมาเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องที่ค่อยๆเปิดมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะ น้องชิโนโกะคนนี้เนี่ยก็มีเนื้อเรื่องเหมือนกันนะครับผม แต่ผมยังขอไม่สปอยเยอะละกัน เพราะว่าเดี๋ยวคอนเทนต์น้องเขาจะหมด <laughs> จริงๆก็จริงๆก็คือจริงๆก็เหมือนสปอยแหละตอนเนี้ย <laughs> โดยน้องชิโนโกะเนี่ยตอนนี้อายุสิบห้าปีนะครับผม เป็นผู้หญิง ฟังชัดๆนะ เป็นผู้หญิง <laughs> น้องชิโนโกะเนี่ยจะมีผมไปทางสีเทา แล้วก็ เฉดไปทางสีขาว แล้วก็จะใส่ชุดกระโปรงที่มันยาวไปถึงหัวเข่านะครับผม น้องเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่ออกแนวสุขุมสุขุมหน่อย เรียบร้อยเรียบร้อยอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้เป็นคนขี้อายนะ เป็นคนแบบนิ่งๆอ่ะ ทุกคนน่าจะเข้าใจ และน้องชิโนโกะเนี่ยจะมีสมุดสีแดงที่ถือติดตัวอยู่ตลอดเวลาเลยเล่มหนึ่ง ซึ่งเอาไว้ทำอะไรก็ยังไม่บอกแล้วกัน จริงๆก็คือคิดไม่ออกกันแหละตอนเนี้ย <laughs> โดยจริงๆแล้วเนี่ยน้องชิโนโกะอ่ะเขาไม่ได้เป็นมนุษย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าใครติดตามมัน ถึงภายนอกอ่ะน้องจะดูเป็นคนปกตินะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยน้องก็ยังเป็นผีอยู่ คือมันมีแค่ยันที่ RyuJou ให้ไปตอนนู้นน่ะ ที่ทำให้น้องเขามีร่างเป็นมนุษย์แบบจับต้องได้หยิกได้จับแก้มอะไรได้อย่างเงี้ย แค่นั้นเอง เออมันก็ไม่มีอะไรแล้วปะเพราะว่าตัวละครนี้ก็ไม่ได้ออกมาเยอะอะไรขนาดนั้น นะ ทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ ทั้งหมดเนี่ยมันก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับผมจริงๆคลิปนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมอยากจะมานั่งวาดอะไรสบายๆมั่ง <laughs> ถ้าจะให้พูดง่ายๆนะคลิปนี้ก็คือผมมาวาดน้องชิโนโกะครับเท่านั้นเอง <laughs> โอเคครับผมแล้วรอติดตามกันนะครับผมว่าคลิปหน้ามันจะเป็นใคร จากไหนยังไงอะไรว่าไปนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย
Wow.